สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะคะ พบกันเช่นเคยค่ะ กับช่องผ้าไหมสุรินทร์นะคะ วันนี้จะพาพี่ๆมาชม ไหมมัดหมี่หกตะกอ ยกดอกพริกไทยลายโฮนนะคะ ตัวนี้จะเป็น ไหมมัดหมี่หกตะกอลายโฮนย้อมสีธรรมชาตินะคะ ทอสอดริมนะคะพี่ๆผืนนี้ ขนาด1 คูณ 2 เมตรค่ะ สีเขียวที่เห็นนี่คือใบขี้เหล็กนะคะ ได้จากใบขี้เหล็ก ส่วนสีชมพูนี้ได้จากครั่งค่ะ เชิงผ้านะคะจะเป็นเชิงดอกมะเขือ ผ้านี้อบอาบน้ำยาเรียบร้อยแล้วนะคะพี่ๆ มีความ นุ่ม มีความรื่น มีความพลิ้วนะคะ เป็นงานทอที่ละเอียดประณีตมากค่ะ สวยงามมากนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 0897947659 นะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อชมคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ